เปิดวอร์เบาๆ แฟนคลับโต้กลับแทนเบสตงตง หลังมีคนสงสัยอยู่กินกันแล้วหรือ ถึงแม้ความสัมพันธ์ครั้งนี้ของเขาทั้งคู่จะดูเหมือนรวดเร็วปานสายฟ้าแลบ เพราะก่อนหน้านั้นฝ่ายสาวมีข่าวว่าเพิ่งร้างลากับแฟนเก่าไปได้ไม่นาน แต่สาวเบสรักวนีคำสิงห์ก็พาเหตุผล มาตอบสยบข่าวลือว่าหนุ่มตงตงเดอะสตาร์เป็นมือที่ 3 อย่างลงตัว ทั้งคู่จึงเริ่มเดินหน้าสานสัมพันธ์ที่ยังคงในสายตาของครอบครัว ซึ่งการเข้าออกบ้านของหนุ่มตงตง คุณพ่อสมรักก็อนุญาต ถึงแม้ทั้งสองยังคงกักคำว่าแฟนเอาไว้ จึงเป็นเรื่องปกติที่แฟนๆ จะเห็นการใช้ชีวิตที่ค่อนข้างใกล้ชิดกันของทั้งคู่เสมอ ไม่ว่าจะด้วยสถานการณ์โควิดที่ทุกคนต้องอยู่แต่ในบ้านหรืองาน YouTube ที่ทั้งคู่ต้องทำร่วมกัน แฟนคลับทั้งหลายจึงได้สัมผัสความน่ารักของเบสตงตงอัปเดตทุกๆสัปดาห์ แต่ล่าสุดกลับมีชาวเน็ตบางคนที่อาจจะเพิ่งติดตามทั้งคู่เกิดความสงสัยในความสัมพันธ์ของเบสรักวนีและตงตง หลังเห็นคลิปที่เบสแกล้งตงตงตอนที่นอนหลับอยู่บนโซฟา จึงได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นถามไถ่ใน TikTok ของสาวเบสแบบตรงๆว่า เขาอยู่กินเป็นผัวเมียกันแล้วหรือคะ ถ้าไม่ใช่ผัวเมียนะ เอาเท้ามาตบหน้าเลยค่ะ กอดกันถูกเนื้อต้องตัวกันซะขนาดนี้ ผัวเมียกันก็ทำแบบนี้ละค่ะ และเมื่อเหล่าแฟนคลับของสาวเบสเห็นคำถามสุดจี๊ดเช่นนี้จึงแห่กันเข้ามาตอบโต้ พร้อมปกป้องสาวเบสกับตงตงแบบสุดกำลัง จะมีคอมเมนต์อะไรบ้างนั้นไปชมกันเลย